ขอโอกาสกับพันเต เมื่อวานเปิดหนังสือพุทธประวัตินะคะ มีพราหมณ์เขาถามพระศาสดาเรื่องทำนาค่ะพันเต เขาถามว่าพระศาสดาทำนาหรือเปล่า ท่านก็บอกว่าท่านก็ทำ ท่านก็มีนาของท่านนะคะ เขาก็เลยถามว่าถ้าพระศาสดาทำนาแล้วไม่เห็นเครื่องมือของพระศาสดาในการทำนาสักอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ท่านก็เลยตัดบอกมาว่าเครื่องมือของท่านน่ะมีอะไรบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ จริงโยมก็มองว่ามันก็ เป็นแง่มุมที่น่าสนใจค่ะพันเต
กสิสูตร กสิแปลว่าการไถการทำนา การเพาะปลูก สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเสด็จประทับอยู่ณ พรามณคาม ชื่อว่าเอกนาลา ก็คือหมู่บ้านของพราหมณ์นะ คามะแปลว่าบ้าน บ้านของพราหมณ์ ในทักขินาคีรีชนบท แคว้นมคธ ก็ในสมัยนั้น กสิภารดวาชพราหมณ์ เทียมไถมีจำนวนห้าร้อย ในการหว่านข้าว ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงนุ่งแล้ว ทรงถือบ่าและจีวร เสด็จเข้าไปยังที่ทำการงานของกสิภารดวาชพราหมณ์ในเวลาเช้า สมัยนั้นแลกสิภารดวาชพราหมณ์ กำลังเลี้ยงอาหาร ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเสด็จเข้าไปยังที่เลี้ยงอาหาร ครั้นแล้วประทับยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง กสิภารดวาชพราหมณ์ ได้เห็นพระผู้มีพระภาคประทับยืนบิณฑบาตอยู่ ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระสมณะ ข้าพเจ้าไถและหว่าน ครั้นไถและหว่านแล้ว ย่อมบริโภค ข้าแต่พระสมณะ แม้พระองค์ก็จงไถและหว่าน ครั้นไถและหว่านแล้ว จงบริโภคเถิด พระพุทธเจ้าไปบิณฑบาต เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาทำมาหากินนะ แล้วก็ได้บริโภคได้กินไง เขาก็บอกว่าถ้าพระเจ้าประสงค์ที่จะได้บริโภคเนี่ย พระองค์ก็จงไถจงหว่านเถิด พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าพราหมณ์ แม้เราก็ไถและหว่าน ครั้นไถและหว่านแล้วก็บริโภค กสิภารดวาชะพราหมณ์กราบทูลว่า ก็ข้าพเจ้าไม่เห็นแอก ไถ ผาน ประตัก หรือโคทั้งหลายของท่านพระโคดมเลย เมื่อเช่นนี้ ท่านพระโคดมยังกล่าวอย่างนี้ว่า พราหมณ์ แม้เราก็ไถและหว่าน ครั้นไถและหว่านแล้วก็บริโภค ครั้งนั้นแลกสิภารดวาชะพราหมณ์ ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่า พระองค์ปฏิญาณว่าเป็นชาวนา แต่ข้าพเจ้าไม่เห็นการไถของพระองค์ พระองค์ผู้เป็นชาวนา ข้าพเจ้าถามแล้วขอจงตรัสบอก ไฉนข้าพระองค์จะรู้การทำนาของพระองค์นั้นได้ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ศรัทธาเป็นพืช ความเพียรเป็นฝน ปัญญาของเราเป็นแอกและไถ หิริเป็นงอนไถ ใจเป็นเชือก สติของเราเป็นผานและประตัก เรามีกายคุ้มครองแล้ว มีวาจาคุ้มครองแล้ว เป็นผู้สำรวมแล้วในการบริโภคอาหาร เราทำการดายหญ้าด้วยคำสัตย์ โสรจะของเราเป็นเครื่องให้แล้วเสร็จงาน โสรจะคือความสงบเสงี่ยมนะ ความเพียรของเราเป็นเครื่องนำธุระไปให้สมหวัง นำไปถึงความเกษมจากโยคะ ไปไม่ถอยหลัง ยังที่ซึ่งบุคคลไปแล้วไม่เศร้าโศก เราทำนาอย่างนี้ นาที่เราทำนั้นย่อมมีผลเป็นอมตะ บุคคลทำนาอย่างนี้แล้ว ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ กสิภารดวาชะพราหมณ์กราบทูลว่าท่านพระโคดมผู้เป็นชาวนา ขอจงบริโภคอมฤตผล ที่ท่านพระโคดมไถนั้นเถิด พระผู้มีพระภาคตรัสว่าเราไม่พึงบริโภคโภชนะซึ่งได้เพราะความขับกล่อม พราหมณ์นี่เป็นธรรมของบุคคลผู้เห็นอรรถและธรรมอยู่ ท่านผู้รู้ทั้งหลายย่อมรังเกียจโภชนะ ที่ได้เพราะการขับกล่อม ตรงนี้เดี๋ยวไปดูบาลีการขับกล่อมคืออะไร บาลีคือคำว่าคาถานะ คาถาภิคีตะ ซึ่งได้มาด้วยการท่องคาถา ได้มาด้วยการขับร้อง พระองค์คงจะหมายถึงว่า ก้อนข้าวที่พระองค์มาขอเนี่ยพระองค์ไม่ได้ได้มาด้วยการที่จะไปให้คาถาเขาหรือว่าไปขับร้องให้เขาฟังเพื่อแลกอาหารนั้นมา แต่การประพฤติปฏิบัติต่างหาก ที่จะเป็นผลย้อนกลับไปหาคนให้ ที่พระองค์ตรัสไว้ว่าการให้ทานในผู้ละองค์ห้าประกอบด้วยองค์ห้าได้เนี่ยมีผลมากมีอานิสงส์มาก ก็เทียบเท่ากับอรหันต์นั่นเอง ตรงนี้ต่างหากที่จะเป็นผลให้เขา ที่เขาให้อาหารมา อานิสงส์ที่เขาจะได้คือได้จากการประพฤติปฏิบัติของคนที่เขาให้อะ แต่พระองค์ไม่ได้ไปขออาหารเพราะว่าแลกมาด้วยการขับร้องหรือว่าการกล่าวคาถา พราหมณ์เมื่อธรรมมีอยู่ความเป็นไปนี้ก็ยังมีอยู่ หมายถึงว่าร่างกายยังไม่ตายอ่ะ ธรรมมีอยู่ความเป็นไปก็ต้องยังมีอยู่ ก็คือการแสวงหาบิณฑบาตเพราะว่าร่างกายมันยังไม่ตาย แต่ท่านจงบำรุงซึ่งพระขีณาสพทั้งสิ้น ผู้แสวงหาคุณใหญ่ มีความคะนองระงับแล้วด้วยข้าวน้ำอันอื่น ด้วยว่าการบำรุงนั้นเป็นนาบุญ ของผู้มุ่งบุญ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสเช่นนี้แล้วกสิภารดวาชพราหมณ์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระโคดม ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ข้าแต่พระโคดม ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนักพระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยาย ดุจหงายภาชนะที่คว่ำเปิดของที่ปิดไว้บอกทางแก่คนหลงทางส่องประทีปในที่มืดด้วยหวังว่า คนมีจักขุจักมองเห็นได้ ข้าแต่พระโคดม ข้าพระองค์นี้ขอถึงพระผู้มีพระภาคกับพระธรรมและภิกขุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระผู้มีพระภาคทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสก พูดถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะจนตลอดชีวิต ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สังเกตดูว่าตอนแรกอ่ะเขาพูดประมาณว่ายังดูหมิ่นอยู่นะ คือถ้าท่านอยากได้อาหารน่ะท่านก็จงไปไถนาเองสิ แต่พอพระองค์อุปมาอุปไมยเกี่ยวกับธรรมน่ะ เขามีปัญญานะ เขาเห็นแจ้งสมาทานอาหารร่าเริงเลย แล้วก็ขอถึงสรณะ ตรงเนี้ยที่พระองค์ตรัสตอบว่าศรัทธาเป็นพืช เมล็ดพืชที่จะตกไปในที่นาเนี่ย การที่เมล็ดพืชจะงอกขึ้นมาได้เนี่ยเนี่ยศรัทธา ยิ่งเมล็ดพืชยิ่งโตเท่าไรศรัทธาก็ยิ่งมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของศรัทธาคือ เมล็ดพืชต้องปลูกลงไป ปลูกฝังศรัทธาลงไป ถ้าไม่ปลูกศรัทธาลงไปแล้วศรัทธาจะงอกขึ้นมาได้ไหม เป็นไปไม่ได้
ขอโอกาสค่ะโยมเห็นว่าเมล็ดพืชเนี่ยที่ปลูกลงไปแล้วอ่ะ มันปลูกลงไปแล้ว มันต้องขึ้นอย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้นมากานั้นยิ่งแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงจนกระทั่งมันเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงค่ะโยมมองประมาณเนี้ยค่ะ ก็เหมือนกับการที่ว่าปลูกความศรัทธาลงไปอย่างเนี้ยค่ะ
แล้วต้นไม้มันจะโตได้ยังไง ความเพียรเนี่ยเป็นฝนเห็นไหม มันต้องมีน้ำรดลงไปถูกไหม ความเพียรที่เรากระทำลงไปนี่แหละ เปรียบเหมือนฝน ที่จะทำให้เมล็ดพืชนั้นน่ะโตขึ้นมาได้ ปัญญาของเราเป็นแอกและไถ หิริคือความละอายเป็นงอนไถ ใจเป็นเชือก เห็นไหมอุปกรณ์จะโยงกันไปหมดเลย แล้วที่สำคัญ สติของเราเป็นผานและประตัก
ขอโอกาสกับพันเตคำว่าผานั้นลักษณะมันเป็นยังไงโยมก็ยังมองไม่ออกเลยค่ะ
ผานเหล็กสำหรับสวมหัวหมูเครื่องไถ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะผาน เอาไว้ไถดิน
ขอโอกาสครับ อันนี้คือตัวผาน และตัวโครงอันนั้นคือไถครับ ตัวโครงของตัวที่จับใบผานนี่อีกทีครับ
เรามีกายคุ้มครองแล้ว มีวาจาคุ้มครองแล้วเป็นผู้สำรวมในการบริโภคอาหาร ดายาด้วยคำสัตย์ โสรจะของเราเป็นเครื่องให้แล้วเสร็จงาน ความเพียรของเราเป็นเครื่องนำธุระไปให้สมหวัง นำไปถึงความเกษมจากโยคะไปไม่ถอยหลัง อย่างที่ซึ่งบุคคลไปแล้วไม่เศร้าโศก เราทำนาอย่างนี้นาที่เราทำนั้น ย่อมมีผลเป็นอมตะ บุคคลทำนาอย่างนี้แล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้